กลับเข้าสู่รายการสยามไทยอัปเดตอยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์วันนี้เราสนทนากันในหัวข้ออัปเดตข่าวใหม่ผลวิจัยบุหรี่ไฟฟ้าแขกรับเชิญของเรานะครับศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ในช่วงต้นรายการนะครับเราได้นำเสนออัตราของผู้ที่ ติดบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์อเมริกาผู้ติดมีอายุน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับอาจจะคิดว่าการเริ่มจากบุหรี่ไฟฟ้าจะทำให้ไม่ติดบุหรี่ปรากฏว่าก็ติดมากขึ้นอายุน้อยลงไปเรื่อยๆและเราก็ต่อไปด้วยพิษภัยจากบุหรี่ไฟฟ้าที่มีงานวิจัยรองรับว่ากระทบถึงอวัยวะต่างๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงของโควิดตรงนี้นะครับแน่นอนนะครับปอดจะอ่อนแอและถ้าเกิดว่าใครที่ใช้บุหรี่ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ประเภทใดก็จะทำให้ตับทำงานเอ่อปอดทำงานมากมากขึ้นไปด้วยนะครับตอนนี้เรามาสู่อวัยวะส่วนอื่น เริ่มจากหัวใจและก็หลอดเลือดด้วยนะครับมีรายงานจากสหพันธ์หัวใจโลกเมื่อ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลวิจัยว่ายังไงบ้างครับอันนี้ที่คุณหมอส่งมาให้ผม
ครับผลวิจัยนะครับตัวเลขพูดเขาพูดถึง หัวใจวาย heart attack เนี่ยนะ นะฮะหนึ่งจุด เจ็ดเก้าเท่าของคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่ นะฮะหรือไม่ได้สูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ครับ
ตัวเลขอันนี้มันจะน้อยกว่า คนที่สูบบุหรี่ธรรมดานิดหน่อยนะคนสูบบุหรี่ธรรมดาเนี่ยก็ การเกิด เขาเรียก heart attack เนี่ยหัวใจวายเนี่ยสองเท่านะครับ ของบุหรี่ไฟฟ้านี่ก็ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เท่านะฮะมันก็มันก็น้อยกว่านิดหน่อยนะครับ เรื่องของจริงๆบุหรี่ไฟฟ้านะขณะนี้เนี่ยสองอวัยวะที่ ถูกกระทบชัดเจนก็คือปอด กับระบบหัวใจนะครับหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ซึ่งนิโคตินเนี่ยมันส่งผลต่อ เส้นเลือดนะครับ เส้นเลือดนะฮะแล้วก็ ทำให้การมีการหดตัวของเส้นเลือดนะครับ ทำให้ เส้นเลือดหัว หัวใจเนี่ยนะครับ การทำงานเนี่ยมันไม่ปกตินะ คือการขยายตัวการหดตัวเนี่ยมันมันจะไม่เหมือนปกติ ทีนี้อย่างบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่มีนิโคตินอย่างเดียวนะมันมีสารเคมีเป็นเป็นเป็นหลายร้อยนะหลายร้อยตัวนะครับ จากขบวนการที่จะต้องทำให้นิโคตินเนี่ยสามารถที่จะ เป็นของเหลวแล้วก็เป็น ละอองไอได้เยอะๆก็ต้องเติมสารหลายๆชนิดนะครับ แล้วก็รวมทั้งที่เป็นกลิ่นนะฮะโดยเฉพาะที่เป็นกลิ่น นะฮะที่ทำให้เกิดกลิ่นต่างๆกลิ่นกลิ่นผลไม้กลิ่นขนมกลิ่นอะไรพวกนี้นะพวกนี้เป็นสารเคมีแปลกปลอมทั้งนั้นนะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของหลอดเลือดตั้งแต่หลอดเลือดเล็กไปจนถึงนะฮะการ การยืดหยุ่นของเส้นเลือดเนี่ยมันเสียไป นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เกิดทำให้เกิดโรคหัวใจนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันก็คงต่อไปถึงหลอดเลือดสมองด้วยนะครับ
ครับผม
ที่เหมือนกับคนที่สูบบุหรี่นะ อันนี้ก็เป็นของการการเตือนมาของสมาพันธ์ หัวใจโลกหรือ World Heart Federation ถึง อันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าจะมีต่อ
คุณหมอพูดถึงสมอง คุณหมอพูดถึงสมองนะครับเราไปดูกันนะครับนิโคตินทำลายหรือว่านิโคตินเป็นยาพิษต่อสมองในป้ายที่เราจะเห็นป้ายโฆษณาในอเมริกานะครับก็คือ
ครับ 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 อ่า
brain poison เลยเนี่ยนะครับโฆษณารณรงค์ต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าเมืองฮอลลีวูดแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
ครับ ครับ ครับอันนี้ก็เป็นโปสเตอร์ขนาดใหญ่นะครับเอ่อคือไอ้ brain poison เนี่ยก็คือยาพิษต่อสมองเนี่ยนะจริงๆมันจะเกิดในวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นเพราะว่าสมองเนี่ยมันยังพัฒนาไม่เต็มที่นะคนเราเนี่ยสมองจะพัฒนาเต็มที่เอ่อยี่สิบ ประมาณยี่สิบห้าปีนะ ยี่สิบเอ็ดปีก็เกือบเต็มที่แล้วเต็มที่จริงๆยี่สิบห้าปีนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นไอ้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เนี่ยนะครับเอ่อมี
ครับ
เอ่อมีไอ้ ถ้ามีนิโคตินเข้าไปเนี่ยสมองการพัฒนามันก็จะไม่ปกตินะครับแล้วเขาใช้คำว่าของของเอ่อศูนย์ควบคุมโรคเนี่ยก็ใช้คำว่า เอ่อนิโคตินเนี่ยเปลี่ยนสมองของคุณนะ นิโคตินเนี่ย actually change your brain นะครับ
โอ้
uh, uh, change your brain brain that's why quitting is so hard นั่นเป็นเหตุผลทำไมการเลิกมันจึงเลิกยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงเตือนนะฮะว่า ไม่ให้สูบบุหรี่ใน บุหรี่ก็คือนิโคตินนี่แหละนะแล้วรวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะฮะใน
ครับ
โดยเฉพาะในวัยรุ่นนะครับ
อืม
ซึ่ง มันทำให้เกิดการเสพติดนะฮะแล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงถึง เขาว่าโครงสร้างในโครงสร้างนี้คงจะ เรียกว่าเล็กมากโครงสร้างที่เล็กมากๆในสมองนะครับ ติดแล้วมันถึงเลิกไม่เลิกไม่ได้อันนี้ก็
ครับ
ในวัยรุ่นเองเนี่ยจริงๆเขามีคลิปวิดีโอนะของวัยรุ่นที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยแล้วมีอาการ ก้าวร้าวนะครับมีอาการ ยังไงอะ ซึมเศร้านะฮะมีอาการที่ ยังไงอะ คือคือ mood ไม่ปกตินะฮะเรื่องเรื่องของอารมณ์นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเลยโฆษณาว่า
ครับ
it's a brain poison ก็คือยาพิษต่อสมองครับ
จากสมองนะครับ เราไปสู่ตากันบ้าง บุหรี่ไฟฟ้าเสี่ยงตาบอดเพิ่มสองเท่า เป็นยังไงครับผม
ครับ คืออันเนี้ยนะฮะเราก็ต้องรู้ว่าอเมริกาเนี่ยเขามีการเก็บข้อมูลที่ดีมากนะครับเก็บข้อมูลที่ดีมาก ทุกๆปีนะว่าการคนที่สูบบุหรี่ หรือคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้านี่มีอาการอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อีก สองสาม ปีเขาก็มาเก็บแล้วก็เปรียบเทียบกัน นะเปรียบเทียบกันนะฮะแล้วก็เปรียบเทียบกับคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้ากับคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับก็จะมีอาการผิดปกติของตานะครับเรื่องการเรื่องการมองเห็นเรื่องการอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นอาการที่เคยเกิดขึ้นกับในคนที่สูบบุหรี่นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็ในคนสูบบุหรี่เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่ ต่อตาหลายอย่างนะฮะทั้งเรื่องของ ต้อกระจกที่เพิ่มขึ้นทั้งเรื่องของจอตาเสื่อมนะครับ ขณะนี้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันยังไม่ได้ทำให้เกิดตาบอดนะ แต่มันมันมีมันมี
ครับ
มันมีอาการที่สอบไปว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหมือนกับที่เกิดกับบุหรี่ที่สูบเนี่ยนะแล้วมันสุดท้ายมันจบลงด้วย การเป็น ต้อกระจกหรือการเป็นโดยเฉพาะการเป็น จอตาเสื่อมเนี่ยจอตาเสื่อมเนี่ยคนสูบกับไม่สูบนะมันต่างกันห้าเท่านะ มันต่างกันแล้วจอตาเสื่อมนี่โอกาสตาบอดสูงมากนะเพราะว่า
โอ้ครับ ครับ
มันมันทำมันทำอะไรไม่ได้ถ้าฉีดยานะ มีเพื่อนที่เป็นฉีดยาเข็มละเข็มละห้าหมื่นนะ
โอ
ก็ต้อง
้
โอ้มันมันก็ไม่หายนะมันก็ชะลอไปซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเริ่มมีอาการที่ส่อไปตรงนี้ก็ต้องใช้คำว่าเสี่ยง นะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะในระยะยาวอาจจะทำให้ถึงตาบอดได้นะครับซึ่งในในบุหรี่ธรรมดามันก็พิสูจน์ชัดเจนอยู่แล้วนะครับครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ
จาก สจาก
คือสารเคมีต่างครับ
ครับ จากตาบอดไปสู่มะเร็งเต้านม สูบบุหรี่ไฟฟ้าทำเซลล์มะเร็งเต้านมโตเร็วขึ้นสองเท่าเป็นอย่างไรครับ
ครับคือเขาเอา เอ่อความรู้เดิมก็คือนิโคตินนะนิโคตินไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็งนะ แต่ถ้ามีใครเป็นมะเร็งที่ไหนก็ตามนิโคตินเนี่ยมันจะทำให้นิโคตินเขาเรียกว่าเป็นเป็น cancer promoter คือมันทำให้มันโตเร็วขึ้น นะฮะงานวิจัยนี้ก็เอานิโคตินมามาเอ่อยังไงเอามาอยู่กับเซลล์มะเร็งเต้านมก็พบว่ามันโตเร็วขึ้น
ครับ
นะฮะซึ่งซึ่งไอ ไปทำให้เซลล์มะเร็งโตเร็วขึ้นเนี่ย ในบุหรี่ธรรมดามันก็เป็นเพราะว่ามันเป็นจากนิโคติน นะฮะตอนนี้ก็เอานิโคตินจากบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมา มาเขาเรียกว่ามาบ่มมา incubate กับเซลล์มะเร็งก็พบว่ามันโตเร็วขึ้นเหมือนกัน นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้นิโคตินตัวเดียวกันเนี่ยมันก็เป็น tumor promoter นะครับ ที่ถ้ามีเกิดมีเซลล์มะเร็งขึ้นมา มันก็จะทำให้มะเร็งนั้นโตเร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เข้ามา เป็นความรู้ใหม่ จากบุหรี่ไฟฟ้าแต่มันเป็นความรู้เก่าจาก นิโคตินในบุหรี่ธรรมดานะครับ
ครับไปสู่ เบาหวานสูบบุหรี่ไฟฟ้าเสี่ยงเบาหวาน อย่างไรครับ
ครับ นะเบาหวานนี่ เราก็รู้ว่าคนสูบบุหรี่ธรรมดาเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงเบาหวาน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่ไปทำก็คือนิโคตินนี่เอง นิโคตินเนี่ยมันไปกระตุ้นนะครับต่อมหมวกไตนะฮะให้ขับสารออกมาตัวหนึ่งเขาเรียกว่าสารแคติโคลามีนนะครับซึ่งตัวเนี้ยก็จะไปกระตุ้นให้ น้ำตาลเนี่ยนะมันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ อันเดียวกันเขาก็พบในนี้นะพบในคนที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้านะฮะก็ไปพบว่า มีแนวโน้มน้ำตาลระดับน้ำตาลจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะซึ่งเป็นผลจากที่นิโคตินไปไปกระตุ้นนะครับ ทำให้ทำให้น้ำตาลระดับน้ำตาลมันสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่อีกอันนึงนะครับ
ครับ บุหรี่ไฟฟ้าเสี่ยงเกิดสภาวะสมองล้า
อันนี้เมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะฮะมันกระตุ้น
อย่างไร
มันออกฤทธิ์ที่สมองมันกระตุ้นสมองนะครับมีเยาวชนเนี่ย คือปัญหาของบุหรี่ไฟฟ้าคือมันไม่เหมือนบุหรี่ธรรมดาบุหรี่ธรรมดามันสูบเป็นมวนแล้วมันก็จะจบ อาจจะสองมวนนะครับแต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะถ้าเด็กที่มันคุมตัวเองไม่อยู่เนี่ยมันสูบไปได้เรื่อยๆ นะสูบไปได้เรื่อยๆนะฮะแล้วก็มีรายงานออกมาแล้วว่าบางคนเนี่ยสูบไปจนจนยังไงอ่ะมึนสลบไปเลยเพราะว่ามันกระตุ้นเยอะเกินไปนะครับอันนี้ก็แต่ว่าในการใช้เยอะไปเนี่ยมันก็ทำให้สมองเนี่ยมันมันเอ่อ
ครับ
brain brain fog ภาษาอังกฤษเราเรียก brain fog มันหมายความว่าสมองมันมัวมันคิดอะไรไม่ออกมันอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มีผลจากนิโคติน
บุหรี่ไฟฟ้าเสี่ยงมะเร็งจมูกมากกว่าบุหรี่ธรรมดาเหตุพ่นควันออกจมูกเชิญครับ
อันนี้น่าสนใจนะครับสิ่งที่น่าสนใจคือเขาเขางานวิจัยอันแรกเขาเอาเซลล์จมูกนะฮะ คนสูบบุหรี่ไฟฟ้าไปเทียบกับคนสูบบุหรี่ธรรมดาเขาพบว่าการอักเสบของ เซลล์จมูกในคนสูบบุหรี่ไฟฟ้ามากกว่าบุหรี่ธรรมดาสิบเท่า
โอ
นะฮะ
้
นะทีนี้เขาก็เลยไปยืนอยู่ที่ Times Square ในในนิวยอร์กไปสังเกต นะฮะสังเกต การพ่นควันของ ของคนสูบบุหรี่กับคนสูบบุหรี่ไฟฟ้า นะน่าสนใจมากเขาบอกเขาพบว่าคนที่สูบบุหรี่ธรรมดาเนี่ยมันพ่นควันออกทางจมูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในห้า
ครับ
นะฮะ สี่ในห้าเนี่ยพ่นออกจากปากแต่คนสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยพ่นควันออกจากจมูกเนี่ยสองในสาม
โอ้ครับ
สองในสามควันแต่เราถึงจะเห็นนะรูปมันมันเต็มไปหมดนะฮะเอ่อก็เขาก็เลยลิงก์กับว่า
ครับ
เอ่อ ไอการอักเสบที่มันมากกว่าไอคนสูบบุหรี่ธรรมดาสิบเท่าเนี่ยนะ
ครับ
อนาคตเนี่ยไอตรงนี้มันจะต้องได้รับอันตราย นะครับ
โอ้ครับ
แล้วเราก็แล้วเราก็พบแล้วว่าเอ่อเซลล์เอ่อ ไอไอ ไอบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มาบ่มกับไอเซลล์เนี่ยนะฮะ มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรหัสพันธุกรรมแล้วในคนนะครับ นะฮะเปลี่ยนแปลงคือรหัสพันธุกรรมที่เปลี่ยนแปลงมันนำไปสู่การเกิดมะเร็งได้นะครับ
อืม
แล้วเราเรา เราพิสูจน์แล้วว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันทำให้เกิดมะเร็ง ในหนูทดลอง นะฮะหนูทดลองที่ได้รับควันบุหรี่ไอบุหรี่ไฟฟ้าเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับ
ครับ
อาทิตย์ละห้าวันวันละสี่ชั่วโมงเนี่ย
อืม
เก้าตัวจากสี่สิบตัวเนี่ยพบมะเร็งปอด นะครับ
โอ้
พบมะเร็งปอดแล้วก็ ครึ่งหนึ่งของของหนูเหล่านี้ พบคล้ายๆกับมะเร็งระยะแรกในกระเพาะปัสสาวะ นะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะเพราะฉะนั้นปัญหาประเด็นก็คือว่าในบุหรี่ไฟฟ้ามันมีเซลล์ก่อมะเร็งนะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่มีเพียงแต่มันน้อยกว่าในบุหรี่ธรรมดา อ่าแล้วก็รวมทั้งสารเคมีอื่นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนโลหะหนักเนี่ย เอ่อมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของรหัสพันธุกรรมเรียกว่า ดี เอ็น เอ เปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ ซึ่งเอ่อ เชื่อกันนะขณะนี้นะเอ่อเชื่อกันว่าในอนาคตเนี่ยมันต้องเกิดมะเร็งในคน ค่อนข้างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมันเกิดในในหนูทดลองทดลองมาแล้ว
หมายถึงว่าหมายถึงว่าบุ เอ่ออันตรายต่อรหัสพันธุกรรมหรือว่า ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ในอนาคตจะมากขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ตอนนี้มันเกิดแล้ว แต่ว่าการเปลี่ยนแปลง
อ๋อตอนนี้
ดี เอ็น เอ เนี่ยในอนาคตจะนำไปสู่การเกิดมะเร็ง
อ๋อ
เหมือนกับ
ครับ
ในหนูที่มันเกิดแล้วไง นะฮะ
ครับผมเอามีอันหนึ่งที่น่าสนใจนะผมเชื่อแน่ๆว่าหลายคนคงสนใจแน่ๆสูบบุหรี่ไฟฟ้าเสี่ยงเซ็กเสื่อมเพิ่ม สองจุดสี่ เท่า เป็นอย่างไร
อันนี้ก็เหมือนกับที่ผมได้พูดเมื่อกี้ว่าเขาสำรวจนะฮะสำรวจคนสูบบุหรี่ไฟฟ้านะฮะ ว่าพฤติมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางเพศไหมนะครับแล้วก็ ติดตามมา สองสามปีสำรวจใหม่คนกลุ่มเดิมนี่แหละนะฮะก็พบว่ามีอาการ มีอาการเปลี่ยนแปลงทางเพศเนี่ยมี ความ ต้องการที่จะมีเพศหรือมีการมีเพศอะไรเนี่ยมันมันมันน้อยลงนะครับอันนี้ก็จริงๆก็ไม่ก็มันก็นิโคตินก็มีส่วนอีกนะมันเกี่ยวกับเส้นเลือดเกี่ยวกับ ระบบประสาทที่ไปควบคุม การแข็งตัวของ ของอวัยวะเพศนะฮะแล้วก็รวมทั้งสารเคมีอื่นๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นรายงาน อยากจะบอกว่ารายงานทั้งหมดเนี่ยเป็นรายงานในอเมริกานะครับที่ก็มีการทำวิจัยเยอะแล้วก็เป็นรายงานที่ตีพิมพ์ที่เขาเรียกว่าวารสารที่มีได้มาตรฐานเขาเรียกว่า peer peer review journal นะครับ ก่อนที่จะตีพิมพ์เหล่านี้ออกมาเนี่ยมันจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญไปตรวจไปตรวจวิธีการวิจัยว่ามันถูกต้องไหมการแปลผลอย่างนี้ใช้ได้ไหมนะครับอันนี้ก็ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
ครับ ก็เป็นอีกเป็นอีกข้อมูลหนึ่งซึ่งมีใหม่ๆออกมาเรื่อยๆสิ่งที่เราไม่ได้พูดกันตรงนี้ก็คือเรื่องของการสุขภาพของฟันในช่องปากเนี่ยนะ
ครับ
มันก็พบมันก็พบแล้วนะครับว่า ทำให้เกิดปัญหาของ ของเหงือกนะครับของเหงือกของอะไรพวกนี้นะเพราะว่ามันก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่ามันมีสารเคมีนะเป็นสารเคมีเยอะแยะไปหมดนะครับในในไอบุหรี่ไฟฟ้านะครับนะ
ครับ ครับผม ผมขอข้ามไปถึงสไลด์ที่เขียนว่าใช้บุหรี่ไฟฟ้าช่วยเลิกบุหรี่ธรรมดา แต่ปรากฏว่ามันกลับไปทำให้เกิดการติดบุหรี่ไฟฟ้าแทนถาวรคือคือคุณเนี่ยไปเข้าใจว่าถ้าจะถ้าจะใช้บุหรี่ไฟฟ้าจะช่วยให้เลิกบุหรี่
อืม ใช่
บุหรี่ธรรมดาแต่กลับกลายเป็นว่าไปติดบุหรี่ไฟฟ้าแทนเนี่ยถาวรอย่างไรมันมีตัวกราฟซึ่งเป็นกราฟวงกลมทำให้เราเห็นชัดเจนทีเดียวนะครับโอเคภาพนี้ครับผมภาพนี้อธิบายอะไรครับผม
ครับ นะ ครับ ครับอันนี้นะในก็เป็นข้อมูลในอเมริกาที่เขาสำรวจเอ่ออันนี้ โดยโดยคนสูบเองนะเขาจะใช้บุหรี่ไฟฟ้าเพื่อเลิกบุหรี่นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาใช้หมาก ฝรั่งนิโคตินนะที่เป็นยาในการเลิกบุหรี่นะครับเอ่อก็สรุปก็พบมาว่า เอ่อบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะ ทำให้คนเลิกบุหรี่ธรรมดาได้ เยอะกว่านะสิบสี่คนนะ นะฮะ
ครับ
แต่จริงๆเลิกทั้งบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่ธรรมดาได้แค่สี่คนจากร้อยคน
ครับครับ
นะฮะ คนที่ใช้ไอ้ หมากฝรั่งนิโคตินที่เป็นยาเลิก นะฮะ สุดท้ายเลิกได้ทั้งบุหรี่ธรรมดาและหมากฝรั่งนิโคตินเนี่ยเจ็ดคน
ครับ
นะฮะอ่าเจ็ดคนเพราะฉะนั้นจริงๆใช้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ก็ แม้จะเลิกได้สิบสี่คนแต่ว่าสิบคนเนี่ยติดบุหรี่ ไฟฟ้าต่อ
อ๋อครับผม
ขณะที่คนที่ใช้ยา หมากฝรั่งเนี่ยนิโคตินเนี่ยติด ติดหมากฝรั่งนิโคตินต่อไปอีกเพียงสองคน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปว่าจริงๆแล้วถ้าใช้บุหรี่ไฟฟ้าในการเลิก นะร้อยคนเนี่ยเลิกทั้งสองอย่างได้เพียงสี่คน
อ๋อเลิกทั้งสองอย่างได้แค่เปอร์เซ็นต์เยอะน้อยมาก
น้อยมาก
น้อยมาก
แต่อีกอันนึง
น้อย
ใช้อีกอันนึงก็เลิกได้เจ็ดคน ก็น้อยเหมือนกันนะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาไม่ได้ติดบุหรี่ไฟฟ้าต่อ
ครับ ครับ
ซึ่งระยะยาวเนี่ยเรายังไม่รู้ผลว่า ขณะนี้นะคนสูบบุหรี่ธรรมดาแล้วเปลี่ยนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ผลระยะยาวมันจะเป็นยังไงยังไม่รู้นะฮะ
อืม
มันมัน
โอเค
มันยังใช้กันมาไม่นาน
คืบหน้าอย่างไรจะเอามารายงานให้ทราบ
งานเดี๋ยวนะงานนี้เอ่อจอห์นสังงานวิจัยนี้เขามาเตือนว่าถ้าคิดจะเลิกจริงๆนะ จะเลิกจริงอย่าไปใช้บุหรี่ไฟฟ้า นะเพราะว่าถ้าคุณใช้บุหรี่ไฟฟ้านะสุดท้ายเนี่ยแนวแนวคุณจะติดบุหรี่ไฟฟ้าต่อ
ครับ
แม้คุณจะเลิกจากบุหรี่ธรรมดา
สามสิบแปด สามสิบแปด นักวิจัยจากทั่วโลกยืนยันบุหรี่ไฟฟ้าไม่ช่วยเลิกบุหรี่นะครับภาพต่อไปที่ที่จะเห็นก็เป็น
ครับ
นักวิจัย นะครับแล้วก็ผลวิจัยออกมาก็คือ
ครับ
สามสิบแปด นักวิจัยจากทั่วโลก
ครับ
ยืนยันบุหรี่ไฟฟ้าไม่ช่วยเลิกบุหรี่
ครับ
สุดท้ายและท้ายสุดนะครับคุณหมอครับเหลือเวลาอีกสามนาทีสัญญาณเตือนลูกคุณกำลังติดบุหรี่ไฟฟ้าให้ดูจากอะไรเชิญเลยครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นข้อสรุปจาก ของอเมริกาเขานะครับที่เขารณรงค์ ปัญหาการติดบุหรี่ไฟฟ้าในนักเรียนมัธยมปลายเยอะมากนะครับก็ก็ตามที่เห็นนะครับก็น่าจะโชว์ขึ้นมาว่า เด็กเนี่ย มีกลิ่นหอม <laughs> มีกลิ่นหอมโดยไม่รู้ว่ากลิ่นมาจากไหนนะแล้วก็มี มันจะ ไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้มันมีรูปร่างแปลกๆนะฮะ
มีทั้งปากกา
เป็นรูปร่าง
มีทั้งเป็นแท่ง มีทั้งยู
อ่าเป็นปาก
เอสบี รูปร่างแปลกๆหรือแม้แต่
อ่าเป็นปากกาเป็นยู เอส บี เป็นอะไรเนี่ยนะครับเยอะแยะ
ก็ตาม
อ่านะมีมีของเหล่านี้นะฮะ แล้วก็มีพฤติกรรมที่ที่มันเปลี่ยนไปนะครับอย่างที่บอกว่า หลายคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเด็กก็จะมี เรื่องของอาการมึนซึมอะไรพวกนี้นะ หรือว่าก้าวร้าวอะไรเนี่ยนะฮะไอ้เหล่านี้ก็ให้สงสัยนะครับว่ามันติดบุหรี่ไฟฟ้าหรือเปล่านะครับ
ครับ ดังนั้นคุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองหรือคุณครูต้องตามเด็กสมัยนี้ให้ทันนะครับสัญญาณเตือนว่าลูกเราหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาเราเนี่ยนักเรียนของเราติดบุหรี่ไฟฟ้าหรือไม่เนี่ยได้กลิ่นหอมติดตัวโดยหาต้นตอไม่ได้เพราะว่า
จะได้ ครับ
พวกสารเหล่านี้เป็นสารหอมนะครับและหอมทำไมมันหอมหอมจังเลยนะครับสองก็คือเจอผลิตภัณฑ์ที่ไม่คุ้นเคยเช่นปากกาแท่ง ยู เอส บี รูปร่างแปลกๆหรือว่าสายชาร์จแบตเตอรี่ที่ไม่คุ้นเคยคือตอนนี้มันแฝงมาแบบเนียนมากเลยเป็นกับของใช้ประจำวันหรือว่าลูกของเราลูกศิษย์ของเรามีพฤติกรรมแปลกๆนะครับอย่างเช่นอยากบุหรี่ไฟฟ้ามีอาการกระวนกระวายถ้าไม่ได้สูบปลีกตัวออกไปจากกลุ่มบ่อยๆไม่สามารถจดจ่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เป็นเวลานานอารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายขึ้นคุณหมอครับหมดเวลาสามสิบวินาทีสุดท้ายคุณหมอช่วยปิดรายการให้หน่อยครับผม
ครับผมก็อยากจะบอก เหมือนกับที่ผมได้บอกสิ่งที่ผมเป็นห่วงคือวัยรุ่นที่ไม่ได้สูบบุหรี่แล้วเข้ามาสู่บุหรี่ไฟฟ้าครับ ที่เป็นห่วงขณะนี้ก็คือมีคนฟ้องมาหลายคนว่าพ่อแม่เนี่ยสนับสนุนให้ลูกสูบบุหรี่ไฟฟ้า นะฮะเพราะคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่า อันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับมันเป็นการส่งเสริมให้ลูกไปติดสิ่งเสพติด ที่ที่ติดรุนแรงมากๆนะครับก็คือนิโคตินเนี่ยนะเพราะฉะนั้น ดีที่สุดก็คืออย่าเพิ่งไปสูบอย่าไปสูบเลยนะครับ แล้วเราก็จะเรียนรู้จาก เรียนรู้จากผลกระทบของสุขภาพและการเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ไปนะฮะจะมีข้อมูลมากกว่านี้มากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็มันสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็เหมือนกับที่อเมริกาที่เขารณรงค์ว่าบุหรี่ไฟฟ้าก็คือบุหรี่แปลงร่างนี่เองนะครับนั่นก็อย่าไปอย่าไปลองอย่าไปติดมันนะดีที่สุดครับ
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจ เลขาธิการมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ที่มาอัปเดตข่าวใหม่ผลวิจัยบุหรี่ไฟฟ้าให้กับเราขอบคุณมากครับคุณหมอครับเดี๋ยวเราเราจะได้พบกันในคราวต่อๆไปสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับและนั่นคือทั้งหมดของรายการสยามไทยอัปเดตในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านตามข้อมูลไม่ทันทำยังไงล่ะก็เข้าไปที่ YouTube ของช่อง สิบสาม สยามไทยรายการนี้คือสยามไทยอัปเดตชื่อตอนอัปเดตข่าวใหม่ผลวิจัยบุหรี่ไฟฟ้าท่านจะสามารถดูย้อนหลังได้ไม่รู้จบเลยวันนี้ผมและแขกรับเชิญของเราต้องขอลาแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ